สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางการเมือง ที่น่าสนใจมากๆของอดีตนายกพทททักษิณชินวัตรค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยทั้งจากสถาบันพระปกเกล้าบทวิเคราะห์ทางวิชาการจากมอเกรก แล้วก็ไทม์ไลน์เหตุการณ์จากสื่ออย่าง BBC ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาลองย่อยข้อมูลพวกนี้กันดูนะคะ ว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เส้นทางของคุณทักษิณนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ จากนักธุรกิจที่ โอ้โห โด่งดังมากในวงการโทรคมนาคม แล้วก็กระโดดเข้ามาเล่นการเมืองเต็มตัวเลย จนได้เป็นนายกคนที่ 23 เอาสไตล์แบบCEO มาใช้บริหารประเทศ ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าแปลกใหม่มาก
ใช่ค่ะ จุดที่หลายคนจำได้แม่นเลยโดยเฉพาะช่วงแรก ๆ ปี 44ถึง48 เนี่ย ก็คือนโยบายที่แบบโดนใจคนรากหญ้ามากๆ ไม่ว่าจะเป็น 30 บาทรักษาทุกโรค โอท็อปกองทุนหมู่บ้าน พักหนี้เกษตรกรอะไรพวกนี้ค่ะ คือมันเข้าไปแก้ปัญหาให้คนจำนวนมากจริง
ถูกต้องครับ นโยบายมันจับต้องได้มาก ๆ เลยนะ มันเลยสร้างฐานเสียงที่แข็งแกร่งมาก ๆ ให้กับพรรคไทยรักไทยในตอนนั้น แต่ว่าในขณะเดียวกันแหล่งข้อมูลวิชาการที่เราดูมาอย่างของมอเกริกเนี่ยเขาก็ชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ คือเขามองว่านโยบายพวกนี้แหละ ที่มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความแตกแยกทางชนชั้นขึ้นมาในสังคมไทย
ๆ ความแตกแยกทางชนชั้นคำนี้ฟังดูแรงเหมือนกันนะคะ มันหมายถึงยังไง พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ครับ คือบทวิเคราะห์เขาอธิบายว่า มันเป็นการแบ่งขั้วทางสังคมการเมืองที่ชัดเจนขึ้นมาก ๆ พูดง่าย ๆ ก็คือสังคมมันเหมือนถูกแบ่งเป็นสองฝั่งใหญ่ ๆ ฝั่งแรกคือคนที่ได้ประโยชน์จากนโยบายโดยตรง ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือคนรากหญ้า คนต่างจังหวัด คนส่วนใหญ่ของประเทศนั่นแหละครับ กับอีกฝั่งคือคนที่ไม่เห็นด้วย หรือรู้สึกว่าตัวเองเสียประโยชน์ หรือได้รับผลกระทบทางอ้อม ซึ่งกลุ่มนี้มักจะถูกมองว่าเป็นชนชั้นกลางในเมือง หรือกลุ่มคนที่มีเสียงน้อยกว่าในระบบเลือกตั้ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีทั้งกลุ่มที่ชอบมาก กับกลุ่มที่ไม่ชอบเลย
ใช่ครับ แล้วความรู้สึกที่มันแตกต่างกันมาก ๆ ของสองกลุ่มนี้แหละครับ ที่บทวิเคราะห์มองว่ามันกลายเป็นแบบว่าเชื้อไฟของความขัดแย้งทางการเมืองที่มันยืดเยื้อตามมา
อืม น่าคิดนะคะ แสดงว่านโยบายที่ดังมากๆ สร้างความนิยมได้เนี่ย ก็มีอีกด้านที่สร้างความขัดแย้งขึ้นมาเหมือนกัน แล้วผลกระทบตรงนี้มันส่งผลต่อโครงสร้างการเมืองไทยยังไงบ้างคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ บทวิเคราะห์จากมอเกริกเขาชี้ไปที่ผลกระทบเชิงโครงสร้างเลยนะ เขาบอกว่านโยบายประชานิยมแบบนี้เนี่ยมันไปเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์ทางอำนาจการเมืองแบบเดิมๆ คือรัฐบาลของคุณทักษิณตอนนั้นเขาสามารถสร้างความผูกพันโดยตรงกับประชาชนฐานรากได้เลย ซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดที่มีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมครับ
แล้วมันไปกระทบโครงสร้างเดิมยังไงคะ
มันไปลดบทบาทของสิ่งที่เรียกว่าคนกลางลงไปนะครับ บทวิเคราะห์เขาใช้คำนี้นะ คนกลางเนี่ยหมายถึงพวกชนชั้นกลางในเมือง ปัญญาชนหรือกลุ่มอำนาจเก่าๆ ที่เคยมีบทบาทเป็นตัวเชื่อม หรือให้ความชอบธรรมกับรัฐบาล พอรัฐบาลสื่อสารตรงกับชาวบ้านได้ กลุ่มคนกลางเหล่านี้ก็บทบาทน้อยลง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนรัฐบาลไม่ต้องผ่านกลุ่มนี้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ประมาณนั้นครับ แล้วพอเป็นแบบนั้นกลุ่มที่รู้สึกว่าตัวเองเสียบทบาท หรือไม่พอใจรัฐบาลเสียงข้างมาก ก็อาจจะเริ่มมองหาแนวทางอื่น บทวิเคราะห์ชี้ว่านี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กลุ่มนี้ไปจับมือกับอำนาจอื่นๆ อย่างเช่นทหารข้าราชการเพื่อต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งมันก็นำไปสู่ความไม่มั่นคงทางการเมือง แล้วก็ถูกใช้เป็นเหตุผลในการรัฐประหารทั้งปี 49 แล้วก็ปี 57 ด้วย
โหฟ้าเห็นพ้องความขัดแย้งที่มันซับซ้อนขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายอย่างเดียวจริง ๆ ทีนี้ถ้าเราอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยนะคะ ข้อมูลจาก BBC ก็บอกว่าหลังจากที่คุณทักษิณลี้ภัยไปเกือบ 17 ปีเนี่ย ท่านก็กลับมาไทยเมื่อสิงหาคม 66 นะคะ แล้วก็เข้ารับโทษจำคุก ซึ่งต่อมาก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ 1 ปี แล้วล่าสุดกุมภา67 ก็ได้รับการพักโทษแล้ว
ครับ ก็ถือเป็นบทสรุปของเส้นทางที่ยาวนานและซับซ้อนมากๆนะครับ คือด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านโยบายของคุณทักษิณเนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงเข้าถึงใจคนจำนวนมากจริง ๆ พลิกโฉมการเมืองไทยไปเลย แต่อีกด้านหนึ่งอย่างที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็น มันก็เป็นจุดที่ก่อให้เกิด หรืออย่างน้อยก็เร่งปฏิกิริยา ความขัดแย้งครั้งใหญ่ในสังคมและการเมืองไทยเหมือนกัน
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพลวัตความขัดแย้งที่บทวิเคราะห์เขาว่าไว้ คือการปะทะกันระหว่างเสียงส่วนใหญ่ที่หนุนรัฐบาลเลือกตั้ง กับเสียงส่วนน้อยที่ไม่พอใจแล้วอาจจะหันไปพึ่งกลไกอำนาจอื่นเนี่ย มันยังเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนการเมืองไทยในปัจจุบันอยู่ไหม หรือมันเปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว อันนี้คงเป็นคำถามที่ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ